สนับสนุนโดยเคลล็อก เบงเบงไว้ โอวัลตินสมาร์ท
เอาละครับมาที่ Kidzaaa คนนี้กันเลยนะฮะ วันนี้เธอจะพาเราไปสัมผัสกับโลกดิสนีย์พบกับน้องอลิส
The windows open, close that door. I did not do that anymore. Who know we only thousand silly plates. For years I roamed these empty halls, but have a room with no bars. Finally, they open up their gate. And the actual real life people, it may be totally strange. But why am I so ready for this change? 'Cause for the first time in forever, there be music, there be lights. For the first time in forever, I'll be dancing through the night. Don't know I either or gassy, but a summer in the song. 'Cause for the first time in forever, I won't be alone.
โอ้ยทำไมเราถึงชอบภาษาอังกฤษคะลูก
เพราะว่าหนูฝึกภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะ
เนี่ย
ทักเพื่อนเขาหน่อย
Hello, my name is Kawan.
อ่า
นี่
Hello, my name is Alice.
นี่อ่
ถ้าอย่างนี้นี่ขอแนะนำนี่ครับ
อะไรครับ
พี่พี่เก่า Kidzaaa ของเรา
พี่เก่าโอ้โห
นี่เราถือว่าเป็น senior Kidzaaa ของเรานะครับ เรื่องของการร้องเพลง
มองข้ามออก้าไม่ว่าเดินข้ามอีกนะครับเนี่ย
ถ้างั้นเดี๋ยวข้าวหวานจะโชว์ให้ดู
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
โอเคเต็มที่เลยขอเสียงปรบมือด้วย
For the first time in forever, there be music, there be lights. For the first time in forever, I'll be dancing through the night. Don't know I let her gassy, than summer in the sun. 'Cause for the first time in forever, I won't be alone.
โอ้ยเป็นไงครับพี่แจ๋วทั้งหลายครับน้องแจ๋วไหม
นิวจิ๋วตอนเด็ก
นิวจิ๋วอืม
นิวจิ๋วไม่เห็นนะเห็นแต่แหนมตุ้ม
ไงครับพี่ปุ๊กครับ
คือเห็นน้องแล้วเนี่ยรู้เลยว่าน้องร้องอย่างมีความสุขนะ คือมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นเอลซ่า เหมือนเป็นเจ้าหญิงแล้วแบบหิมะกำลังโปรยแล้วแบบโอ้ยเราแบบจินตนาการตามไปด้วยด้วยเสียง แล้วก็ด้วยดนตรีอะไร
เอามางั้นเรามาตัดสินกันเลยดีกว่าเชิญที่ท่านตัดสินเลยครับ
โชว์จากอลิซซี่ on Ice ไม่ใช่แม่ยังกับโชว์ดิสนีย์ on Ice ของน้องอลิสที่โดนใจแบบนี้จะผ่านเข้ารอบหรือไม่นะ น้องอลิสว่าที่ซุปตาฟันน้ำนมคนต่อไป
Kidzaaa คนต่อไปนะครับพบกับสาวน้อยแก้มกลมผมสั้นที่จะทำให้คุณหลงรักอย่างแน่นอนน้องบีเลิฟ
เธอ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 ทุกวันจึงกันโตทุกตอนเช้าคืนวันคืนก็ยิ่งโทร ใครๆเขามาถามทุกวันเธอกับฉัน ไม่รู้ดิ แต่ใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตากระใจมันชักดิ้นชักงอเน่นเน่นเน่นนก็ได้แต่รอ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 เธอไม่ขอก็ได้แต่รอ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 พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say hey อาอาจะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love ฮ่า say hey อาอาจะ love ไม่ love ฮ่า
ไหนสอนพี่ๆทั้งสี่เต้นได้ไหมลูก
สอนพี่ดาวสอนพี่ดาวเต้นพี่ดาวอยากเต้นชากดินชากงอ
อ่ามา
อ้าวดนตรีมา
ก็โอ ก็ไม่เคยจะเบื่อใครๆก็มาถามทุกวันเธอกับฉัน ไม่รู้ดิ แต่ใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตาใจมันชักดิ้นชัก
ไม่ต้องสนใจท่วงท่าป้าป้าเอาความมันเข้าว่าอย่างเดียวครับผม
เธอไม่ท้อก็แต่จะรอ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 พูดสักทีว่าเราไม่ love ฮ่า say hey
โอ้ยลูกทำไมมันย่อเยอะนะคะลูกเอ้ย อ๋ออ๋อนี่
สายย่อเต้นสายย่อ ใครสายย่อได้ใครสายย่อได้เอามา
นี่นี่ เพลงมาเพลงมา
อ่ะ
ถ้าเรื่องเต้นนี่ไม่เคยผิดหวังกันเลยครับกับ Kidzaaa ซีซั่นหนึ่ง
โอ้โห สุดยอด
นี่ในที่สุดก็เกิดขึ้นแล้วครั้งแรกของเมืองไทยครับ สายย่อ featuring กับสายย่น
โอ้โห น่ารักมากขอบคุณพี่ๆทั้งสี่คนมากเลยครับอ่ะสำหรับน้องบีเลิฟเรามาลุ้นกันนะครับว่าครูซ่าจะให้ผ่านหรือไม่ผ่านเข้ารอบครับ
กับน้องบีเลิฟลีลาท่าเต้นการสลายไขมันเอ้ยไม่ใช่แม่น้องเขาอวบอันน่ารักเลยทีเดียวจะผ่านเข้ารอบหรือไม่นะ โอ้ครูซ่า
เอาละครับวันนี้ก็ได้พบกับทุกโชว์ไปแล้วขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆทั้งสี่ตรงนี้เลยครับ นี่ เป็นยังไงบ้างครับกับโชว์ที่ได้เห็นมาทั้งหมดในวันนี้
ประทับใจอ่ะมีความรู้สึกว่ายิ้มตลอดเวลาเนี่ยดูตีนกาพี่สิ
อันนี้ขึ้นนานแล้ว
<laughs> ไม่จะบอกว่ามาแล้วเหมือนแบบเราย้อนวัยเนาะเราดูเด็กแล้วเรามีความสุขไงแล้วรู้สึกว่าเราได้ความสุขจากเด็ก ๆ เหล่านี้มันเป็นความธรรมชาติความใสของเขาอะแล้วมันแบบดูแล้วเออเขาเก่งแต่เขาเก่งแบบในเป็นตัวของเขาเอง
เอางี้ให้ฝากดีกว่ากับน้องๆที่เหลือนะครับที่ยังไม่ได้มาโชว์บนเวทีนี้
ก็อยากจะฝากเด็กๆเองรวมไปถึงพ่อคุณแม่เนาะให้เด็กเป็นธรรมชาติที่สุด เด็กเขาเกิดมาเพื่อที่จะเป็นในบางสิ่งบางอย่าง เด็กทุกคนไม่เหมือนกัน บางคนเล่นกีฬาเก่ง บางคนเล่นดนตรีเก่ง
ครับ
บางคนเต้นเก่ง เด็กทุกคนมีความเก่งในตัวเอง อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุน แล้วให้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราโอวัลตินสมาร์ทนมรสมอลต์ช็อกโกแลตนั่นเองเอาละครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอขอบคุณเด็กๆ Kidzaaa ทุกคนที่ทำให้ผู้ใหญ่อย่างเรามีรอยยิ้มโอวัลตินปลื้มใจเลยต้องมอบของรางวัลเล็กน้อยเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าที่สร้างรอยยิ้มให้กับโลกใบนี้ต่อไป ขอขอบคุณเด็กๆอีกครั้งจากผู้ใหญ่ใจซ่าเหมือนกันครับแฟนคลับ Kidzaaa อย่าพลาดวันนี้เรามีนิทานดีๆมาแจกกับนิทานตามคำพ่อที่น้อมนำเอาพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาทำเป็นนิทานแฝงคุณธรรมและคติสอนใจให้กับเด็กๆมีทั้งหมด เจ็ด เรื่องแจกกันทุกเดือนเดือนละหนึ่งเรื่องจำนวน สิบ รางวัลน้องๆหนูๆที่อยากได้ง่ายนิดเดียวเพียงเข้าไปที่ Facebook Kidzaaa แล้วโพสต์ภาพพร้อมเล่าเรื่องสิ่งที่ทำตามคำพ่อโพสต์ที่เล่าได้โดนใจที่สุดจะได้รับหนังสือนิทานตามคำพ่อพร้อมดินสอสีไม้สวยๆไปเลยสนับสนุนโดยเครือข่ายสารต่อที่พ่อทำ
ดาวติดตามตั้งแต่ตั้งแต่เทปแรกเลยอะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกชายคือน้องจริงเนี่ยก็ตอนแรกอยากจะมาประกวดด้วยนะเพราะว่าตีกลองนะคะเป็นมือกลองแต่ว่าเผอิญอายุเกินละ
คนที่มีครอบครัวคนที่มีลูกนะไปดูแล้วเนี่ยเพื่อนๆเปิดดูทุกคน
ใช่
เพราะอะไรมันเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆอย่างเด็กบางคนไม่กล้าแสดงออกเพราะเขาดูเนี่ยอย่างลูกเลี้ยงพอดูอุ้ยเขาเต้นได้ด้วยเขามีบัลเล่ต์เขามีทักษะนู่นนี่เล่นดนตรี
ทุกวันนี้ลูก
เด็กๆก็สนใจ
โยคะฟลาย
โยคะฟลาย
จริงผู้ใหญ่ดูรายการนี้ก็ได้ได้ความสุขนะคือเราเราย้อนกลับไปตอนเด็กๆอ่ะแล้วเราเห็นความสามารถของเด็กๆเป็นความสามารถแบบใสๆนะไม่ใช่ความสามารถแบบว่าไปปรุงแต่งอะไรอ่ะ